เออผมเรียกมันว่ากูไม่น่ามาเลย ขับโฟขับโฟ
ก็บ่ฮู้นะนิ่งแต่ว่า ฮะ
โอเค
ถ้า
ยาวรถยัง
เออ
อันนั้นมันมีสองอันว่ะเกียร์สองอันว่ะเย็บอันนั้นมันเกียร์สองอัน
เออ อันนี้เพิ่นหมุนปุ่มหน่อยเดียวอะ
เออคือก็ก็ไอ้เนี่ยอันนั้น ฝนตกเขาโฟโฟด้วยอ่ะ กูไม่น่าซื้อมาเลยเหี้ยแม่ง แดกน้ำมันชิบหายเครื่องสามพัน
กันนี่น่ะนิ่งมันมีเสน่ห์อยู่อย่างของหาไปจอดไหนเนี่ยมีแต่กับคนถามว่าซื้อไม่กล้าแล้วก็ มันเท่มันหยังบ่ฮู้มันนะเขาจะ
ขิง
เออ
เปลี่ยนยางอย่างเดียวแต่เปลี่ยนเปลี่ยนยางเหียมัน
น่ะ มันจะรอขึ้นเยอะ
ใส่ เออใส่กายข้างเหียจะจบก็หลายหมื่นอยู่อืม นั่นหาป้ารถแมวมันซื้อแก๊สฮะนี่ มันใส่ไอ้ที่แขนสีขาวหลังอ่ะว่าเวลาเขาโก้งอ่ะมันมาสะบัด ลงดอยไม่สะบัดพี่
ลงขนาดนั้นเลยก็บัด
มันแง่มรถแมวรถแมว <laughs> อันเป็นว่ารถแมวตัวโยกเนาะ อืม
ไปซื้อผักวันนี้เขาก็แย้งมันตะลักกันนี่นะไอ้ก็ถึงเลือกมัน
สูรถกลางกันเลยกู
โอ้โคตรโหดเลย
สูรถกลางแล้วกูสูก็เลี้ยงรถแมวตัวโยก
หาไป
เนาะมันเนาะ
หาไปเหมือนนานไปสำนักงานเนาะเอาเงินว่าโอ้
ชุด
รถล้อมซื้อมาใหม่กะ ไม่
นี่ฮะคิงเปลี่ยนยางเอทียังที่ที่บ้าว่าพี่
โอเคผมเป็นหมี
มันเสียงมันจะดังไงนะ อืมความเท่นะ
โอเคได้เวลาไปไล่คนอื่น
แต่คิงไปเจ๊อย่างนั้น ลองเห็นไหมที่มันเจ้ารถ
โอ้ มันเกิดที่ไหนเนี่ยโอ้โหตัวผมหายได้ด้วย
โอ้พออีท้ายนี่กินเนาะ ใน
โอ้
หอยมันก็
เสียงเหี่ยวหมูหูติ้ง
เที่ยวไปดี
มัน
แมงแมง
นั่นแกรถรุ่นเก่าเนาะนี่เนาะร้องสองถอนนะ
ก็ยางเสียงรถไปน่ะคนเอง
ลุงนี่
วันนี้ผมไป
เสียงระฆังผมก็
ไปเปลี่ยนยางมาสี่เส้นเส้นละหกพันแปดผมหน้ามืดเลย
คอย โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โหตรงนี้โคตรร้อนเลย
ปีละเนอร์ นี่
น้องไข่มุกเพนซินี
อืม
ทำไมตรงนี้มันโคตรร้อนเลยเนี่ย
แต่งตัวเรียบร้อยดี ชอบพอมัน
เอ๊ะ
แค่มุกแม่งหมด
หนีทำไม
การการอีหมอลำหมดยังคืออีตรงนี้เลยแต่กันโอ้ก็เฉยๆเนาะ กูก่ายมึงสูง กูไปเล่นดนตรีมาทั้งชีวิตอ่ะ ใครจะว่า
แล้วหูมันจะได้ว่ากลางยังแมงอันนั้น
อืมใครใครจะว่ายังก็ว่า
แบบ
ถ้าแม่งถือข้ามมันไป
โอ้หูมันยังแมงนั่นเลย
กูคิดว่าเดี๋ยว เข้าภาษานี่ผู้คนก็จะผู้ก็จะให้ทั้งแล้วทุกคนส่งเพลงจ้าเพลงเร็วมาให้กันเนี่ย ส่งไปเลย กลับว่ากันส่งจ้าเพลงเพลงไป เขาไปเดินนี่คือหมายก็ว่าไปว่าที่หลุมที่ของเอ็ดเอ็ดที่ของหมาย
ถ้ามัน
เนี่ย อย่างห้องเพลงกันเนี่ย แต่ปัญหาไปดูเขาสเขาจะเรียกว่าเนาะ วันนี้ตัวเราคือสองหมื่นคือสองเลย หาเนื้อใจสองหมื่นห้าผมมันปองอย่างนี้บ้า เจ๊กอะ เป็นบุตังเขียงเนาะเราก็เล่นฮะนี่ของมือมันเล่นอย่างเงี้ยอย่างว่ะอ่ะ
ผมผม
ปนี้ก็จบปนี้ก็หาว่าเนาะ ถึงเวลาเลิกกันมั้งเอาเร็วนะไม่ต้องสนใจมันเร็วมันผมต้องขอเที่ยวที่กลับไปเนาะขอขอเจ้าเนาะแต่ยังดีคือเกียรติมหาชัยนี่มีอยู่นี่ปนี้นี่ปนี้หลายชุดอยู่ เดี๋ยวอู้ทุกคนเดียว อู้ไปนะนี่เดี๋ยวเอาโอ้เดี๋ยวผมผมถามว่า เขียงเสียงได้เขียงตีนมาได้เนาะ แต่ว่านี่โจเอาคือสองหมื่นเนอะมันส่งมาเลยปะเอาคือสองหมื่น เอาหมูห้องมวนอ่ะหินไปต้องไปเก่งกันนะบะเอาหมูห้องมวนว่า เก่งตัวเองเลยก็ยังเล่นอยู่สี่ห้าชั่วโมงอย่างนี้อย่างนี้
ลงไป
เก่งห้ามซ้ำก็เอง จัว
สวัสดีครับ
โอ้ยให้เกษียณนะยาวบ้านนี่แต่ว่าว่าเอาไปยังงอละ นี่ผมทำมันมากเนาะเงินแสนไปแล้ว ก็ยังว่าเนี่ยตัวเองเนี้ยมันก็ยาก เป็นว่าเนาะญาติพี่น้องนี่ไปถึงห้าโต๊ะสี่สิบคน สี่สิบคนนี่คือญาติไปเลยสี่สิบคนนี่ดอกนี่ไปตุยงูเด้น้อยละ
ท
เดี๋ยวเพิ่มที่เหลือเป็นแค่เพิ่น เจ็บกระบุนั่น แต่หัวมันหมุนเลยหนังมดอีนี่
ไหน
หนังมดสะโขก ห้องน้ำน้อยน่ะห้องน้ำไหนน่ะ หนังมดอีวัด เขาไปหก
ำมันมีคนขึ้นไปอยู่บน
ดึงไปได้ บอกว่าไม่ถึงเด็ก
เนี่ย
ใคร
นี่
อ่ะ
อี
นี่บ่ใช่ว่าปากอันนี้นะ
โอเค
แกพร้อมที่จะไปที่
บ้าไปเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หวันหนึ่ง อีพึ่งพึ่งพึ่งเข้ามาพึ่งมาใส่เดี๋ยว
โอ้ยไม้กางเขน
จุดถึงหกห้าหกเดินเดินตุ๊ดตุ๊ดมันน้ำด้วยเข็น
อะไรวะ
แล้วเห็นมันนะโถตัวหน้าจันหน้าจันนี่นะจันขายหมูนะ สี่สิบห้านาทีไปเจ็บโถกุดหาหน้าจัน ป้าไปเดินนอนเนี่ยป้าข้าไปหาหมอจังไม่หมอจังไม่ส่งมือมาหาหมอถึงสยาฮือข้าจันเฮ้ย ป้ากินเอ็นนอนนะไปเจ็บสี่สิบห้านาทีปดิหัวแล้วปดิคิดถึงก็ วันนี้เดินเข้าห้องน้ำเดินเข้าครับเดินเข้าไปนอนใน วันนั้นเป๋ยหมดหากับโอ้โหปลากูด้วยเนาะ
นี่ นี่ บ่ใช่ว่าเรื่องลี้ลับก็
มันจะ ฮะมันนั่งรถเข็น อย่างนั้นปีก็ไปเจ็บ ประตูกับแขน